กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ววันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรซึ่งท่านที่เกิดอยู่ระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ตัวท่านถือว่าเกิดอยู่ในราศีมังกร และหินสีมงคลประจำตัวของท่านที่เกิดราศีมังกรได้แก่มาลาไคต์ มาลาไคต์เนี่ยนะคะท่านผู้ชมในสมัยอียิปต์โบราณเนี่ยพระนางคลีโอพัตราได้ให้นางสนมบดมาลาไคต์จนละเอียดเป็นผงเลยนะคะแล้วนำไปผสมกับสมุนไพรที่มีประโยชน์ในสมัยนั้นเนี่ยมาทาเปลือกตาแทนอายแชโดว์ค่ะนะคะนี่คือมาลาไคต์โอ้โหแล้วนี่นะถ้าเกิดว่าในเราท่านใดก็ตามที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความนะคะนี่มาลาไคต์สวมใส่เส้นนี้ไปเลยนะคะ จังหวะและโอกาสกลับเป็นของท่านค่ะนี่อันนี้มาลาไคต์นะคะสวยงามมากหินจริงหินแท้นะคะที่ร้านของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาแห่งประเทศไทยค่ะเจ้าแม่หินแห่งประเทศไทยและหินอีกชนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือกาเนตกาเนตเนี่ยก็จะเป็นโกเมนนะคนไทยเรียกโกเมนเป็นหินสีมงคลประจำตัวของท่านที่เกิดราศีมังกรด้วยเช่นกันกาเนตเนี่ยนะคะเขาจะช่วยส่งเสริมให้ผู้ที่ได้สวมใส่และครอบครองกาเนตมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงกล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองการบริหารจัดการการ management เป็นไปตามลำดับขั้นตอนรวมทั้งในด้านของการเงินการทองเนี่ยไม่ขาดมือเลยทีเดียวนะคะและหินกาเนตเนี่ยเขาจัดอยู่ในหมวดของความรักนะคะทำให้ความรักเนี่ยมีในเรื่องของความกระชุ่มกระชวยค่ะท่านผู้ชมนะอย่างไรก็ตามท่านก็หาหินมงคลเหล่านี้มาสวมใส่ค่ะวันนี้เบยิปซีคลายใจได้นำหินสีมงคลจำนวน134 ก้อนมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านทุกๆคนทั่วโลกเนี่ยได้รับชมได้รับฟังกันนะคะพร้อมกับไพ่ยิปซีนะคะหรือไพ่ทาโร่ชุดนี้ละค่ะไพ่ชุดนี้เนี่ยเขามีอายุอานามนะคะนับร้อยปีเลยทีเดียวท่านผู้ชมก็ลองคิดดูแล้วกันว่าความแม่นยำความเข้มขังพลังสูงของเขาเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนท่านก็ใช้ดุลยพินิจของตัวท่านนะคะนะเอาละค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเริ่มพยากรณ์ดวงชะตาให้กับเพื่อนๆพี่ๆและทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกกันค่ะเริ่มกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพพังสการะวันทานัง ครูบาอาจาริยังอาจาริยะเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเนี่ยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ ก็จะต้อง นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้นะคะ ก็จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะนะเห็นไหมอันนี้เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจขอเลือกไพ่ออกมาก่อน วันนี้ใช้ไพ่ทั้งสิ้นนะคะ21ใบ เลือกไพ่ออกมาครบแล้วนะคะ เลือกไพ่ออกมาเนี่ยครบ21ใบแล้วนะคะ การเรียงไพ่ทั้ง21ใบนี้นะคะก็จะเรียงตามภพต่างๆค่ะ ใช้หลักการของการเรียงตาม ภพจากวิชามหาสัตเลขนะคะ นี่ดูซิ เป็นยังไง นะคะดูซิว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอ้โหไพ่ใบแรกสวยงามเลยมากเลยท่านผู้ชม นะคะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจอ่านไพ่อ่านหินให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับฟังกันนะคะเดี๋ยวเรามารับฟังกันเอ๊ะดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไพ่สวยงามเนี่ยทุกใบเลย นะคะท่านผู้ชม เอาละค่ะแล้วก็จะเลือกหินก้อนแรกนะคะออกมา เวลาเราเลือกหินเนี่ยเราก็จะไม่มองลงไปในหีบนะคะได้ก้อนไหนคือก้อนนั้นค่ะ และได้มาแล้วนะคะอันนี้คือฟลูออไรด์ค่ะฟลูออไรด์นี่นะคะบอกว่าตัวดวงชะตาเนี่ยของท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ หนักแน่นมั่นคงนะคะมีความใจเย็นไม่วู่วามไม่ใจร้อนค่ะทำสิ่งใดก็มีการจัดลำดับขั้นตอนอย่างดีอารมณ์ดีตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะจิตใจรู้สึกเบาสบายนะคะแล้วก็มีความ เขาเรียกว่ามีใจมีทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยตัวท่านจะรู้สึกแบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่รอบๆตัวท่านไม่สามารถมากระทบกระทั่งมาสะเทือนจิตใจของตัวท่านได้เลยอะนะคะอันนี้คือฟูอะไรนะคะโอ้โหเป็นเรียกว่า จิตใจเย็นใจสบายนะคะทำอะไรก็ดีนะคะใบแรกเนี่ยก็บอกได้เลยอันนี้คือ Nine of Cups นะคะตัวท่านก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะมีความมั่นคงเลยทีเดียวมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในตัวเองเนี่ยอย่างเต็มที่รักความสวยรักความงามรักความหล่อความเท่มีการดูแลเอาอกเอาใจใส่บุคลิกภาพของตัวเองเนี่ยนะคะอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเลยค่ะนะทำสิ่งใดก็มีแต่เรื่องราวดีๆมีเรื่องราวที่เป็นความเป็นสิริมงคลเนี่ยวิ่งเข้ามาสู่ตัวท่านนะคะท่านดูไพ่นะมีความสุขเห็นไหมโอ้โหดวงดีมากเลยทำสิ่งใดก็ทำด้วยความใจเย็นมีสติมีสมาธิมีความมุ่งมั่นมีความมั่นคงนะคะเขาเรียกว่ามีความพร้อมทั้งจิตทั้งใจทั้งร่างกายนะคะโอ้โห เรียกว่าดวงดีนะคะส่วนอันนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งอัตตะเห็นไหมในขณะเดียวกันตัวท่านก็ทำไมคะมีในเรื่องของความอ่อนโยนมีจิตใจที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศลแบ่งปันเรื่องราวดีๆเนี่ยนะคะแบ่งความรู้ความสามารถไปยังบุคคลทุกๆฝ่ายทุกๆคนทั่วโลกนะคะเห็นไหมเนี่ยคนที่มีบุญบารมีดีอย่างนี้ก็เป็นแบบนี้ละค่ะดวงของท่านที่เกิดราศีมังกรต่อมาเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่สองนะคะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระ โอ้มีหินร่วงมาหนึ่งก้อนนะคะอันนี้คือฮาวไลท์ฮาวไลท์เนี่ยก็บ่งบอกมาเลยว่าตัวของท่านที่เกิดราศีมังกร ท่านต้องคอยหมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลไว้ บ่อยๆเรื่อยๆคอยไปทำบุญนะคะตามศาสนาปล่อยนกปล่อยปลานะคะหรือมีโอกาสช่วยเหลือสังคมคืนกำไรสู่สังคมท่านเริ่มเลยนะคะ ผลบุญบารมีเหล่านี้เนี่ยเขาจะส่งผลมาอย่างตัวท่านทำให้ตัวท่านเนี่ยมีความสำเร็จหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะคะเงินทองหลั่งไหลมาเทมานะเรื่องหน้าที่การงานต่างๆก็ได้รับโอกาสดีๆได้รับมอบหมายงานดีๆมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะมีโชคมีลาภเห็นไหมคะเงินทองไม่ขาดมือแล้วได้ไพ่ Ace of Coins แบบนี้นะตัวท่านต้อง เขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก ไม่ว่าท่านจะประกอบธุรกิจการงานด้านใดๆก็ตามนะคะหรืออาจจะเป็นนักศึกษาก็ได้ท่านต้องรีบนะคะดำเนินการในสิ่งที่ท่านเนี่ยรับผิดชอบอยู่ ลงมือทำนะคะแล้วก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องอย่างมีระบบมีระเบียบและมีวินัยนะคะนี่และโดยเฉพาะนักธุรกิจเนี่ยโอ้โหการเงินการทองหลั่งไหลมาเทมานะอย่าลืมนะคะในเมื่อบุญบารมีดีอย่างนี้อยู่แล้วก็จะต้องหมั่นสร้างเสริมบุญบารมีนะคะ เป็นการ ช่วยให้มีพลังงานดีๆเนี่ยมาผลักดันมาคอยทำให้ตัวท่านเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่นนะคะได้อย่างเลื่อนไหลเลื่อนปรื้ดดีนะคะต่อมาเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่3ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของ สหัชชะนะคะ ได้แล้วค่ะโอ้โหหินแคลไซต์สวยงามมากๆหินแคลไซต์เนี่ยนะคะบอกว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยตลอดเดือนพฤศจิกายนเนี้ยตัวท่านก็มีจิตใจที่ดีนะคะมีความล่าเริงแจ่มใส มีความคิดสร้างสรรค์ดีเวลาพูดคุยกับบุคคลที่อยู่ใกล้ๆตัวท่านไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผู้บังคับบัญชาการติดต่อสื่อสารปฏิสัมพันธ์ที่มีต่อกันนี่นะคะมีความเข้าอกเข้าใจพูดคุยกันในเรื่องราวเดียวกันมีการผลักดันมีการส่งเสริมมีเขาเรียกว่ามีความเอื้ออาทรมีมิตรไมตรีมีมิตรภาพที่ดีเนี่ยต่อกันนะคะนี่เห็นไหม อันนี้เป็น Seven of Swords นะคะ Seven of Swords นะคะบอกว่าตัวท่านเองในช่วงนี้ก็สามารถนำความรู้ความสามารถของท่านเนี่ยแลกเปลี่ยนนะคะความคิดเห็น กับเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้องผู้บังคับบัญชาหรืออาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะที่อยู่รอบๆตัวท่านเลยนะฮะการพูดคุยก็จะมีการต่อรองกันอย่างมีเหตุมีผลนะคะอย่างมีเหตุมีผลแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นในทิศทางเดียวกันนะคะนี่แคลไซต์เห็นไหมมีในเรื่องของคือพูดคุยกันแล้วมีความเข้าใจกันไม่เครียดนะคะคุยกันแล้วเข้าใจกันนะต่างก็จะแบบ อาจจะมีกิมมิคมีเทคนิคของแต่ละท่านเนี่ยมีเทคนิคมีกิมมิคมีเรื่องราวดีๆมีความรู้ดีๆที่สามารถจะมาแลกเปลี่ยนผลักดันส่งเสริมต่อกันได้นะคะอันนี้ Seven of Swords นะคะ โอเคต่อมานะคะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่4ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของพันธุ ได้แล้วนะคะโอ้โหอันนี้คือ Bloodstone สวยงามมากๆท่านผู้ชม Bloodstone นี่นะคะเป็นหินที่ เขาจะคอยกระตุ้นในเรื่องของเงินเงินทองทองกระตุ้นในเรื่องของความสำเร็จดังนั้นนะคะบอกได้เลยนะว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยดีมากนะคะเห็นไหมที่อยู่อาศัยดีมีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองเนี่ยผู้ที่อยู่อาศัยในครอบครัวเนี่ยเป็นอย่างดีค่ะนะคะบ้านหลังนี้เป็นไงคะอยู่แล้วรวยแล้วยิ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมีกิจการนะเป็นที่เขาเป็นที่อยู่อาศัยด้วยแล้วก็มีกิจการที่อยู่นะที่อยู่อาศัยนั้นนะ กิจการนั้นก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่งคั่ง นะคะ รวมทั้ง สถานประกอบการองค์กรหน่วยงานที่ตัวท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่ทำงานอยู่ตัวท่านก็จะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้ที่เป็นบอสเป็นผู้นำในองค์กรของท่านนะคะเห็นไหมโอ้โหดังนั้นนะคะท่านที่เกิดราศีมังกรจะต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่หมั่นทำความสะอาดบ้านเนี่ยทุกวันจัดฮวงจุ้ยให้เหมาะสมนะคะแม้โอ้โห ต่อมาค่ะ WC ใครใจเลือกหินก้อนที่5ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของปุตตะค่ะ ได้แล้วนะคะอันนี้คือ Orange Aventurine Orange Aventurine นี่นะคะบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรนะในเดือนพฤศจิกายนนี้ตัวท่านมีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ดีๆมีเรื่องราวใหม่ๆที่ตัวท่านเนี่ย มีในเกณฑ์การแบบว่าเพิ่มขยับขยายหรือมีการเรียนรู้มีการฝึกฝนในด้านต่างๆค่ะนะนี่เห็นไหมดูไพ่ Two of Coins ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการขยับขยายเห็นไหมคะทุกอย่างจะขยับขยายออกไปดังนั้นเนี่ยท่านที่เกิดราศีมังกรนะท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางโซเชียลมีเดียในด้านต่างๆในทางด้านดิจิทัลต่างๆนะคะพยายามเนี่ยลงมือทำอย่างต่อเนื่องเอาอกเอาใจใส่มีความอดทนมีระเบียบมีวินัยนะคะตั้งใจและทำต่อเนื่องสิ่งที่ตัวท่านเนี่ยคิดและกำลังดำเนินการอยู่เนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จในอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะ จากบุคคลทุกๆฝ่ายเลยทีเดียวนะนี่และผลงานของตัวท่านเองก็มีโอกาสนะคะ ไปยังทั่วโลกนะคะ World Wide Web Worldwide นะคะ Worldwide ไปได้ทั่วโลกเลยทั้งในไทยทั้งในต่างแดนนะคะให้รีบสร้างให้รีบลงมือทำนะคะท่านที่เกิดราศีมังกร ต่อมาค่ะเดี๋ยวเลือกหินก้อนที่6ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของอาริ ได้แล้วนะคะโอ้โหนี่คือฮีมาไท ฮีมาไทเนี่ยบอกเลยนะถ้าท่านเนี่ยมีในเรื่องของพลังงานดีๆหรือมีในเรื่องของการฝึกในเรื่องของการเจริญสตินะคะจะช่วยให้ตัวท่านเองมี ความเบิกบานใจอิ่มเอมใจทำสิ่งใดก็มีการจัดลำดับขั้นตอนเนี่ยนะเป็นระบบเป็นระเบียบ และการเจริญการฝึกการเจริญสติก็ทำให้ตัวท่านเองมีสมาธิ ทำให้ตัวท่านเองมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยที่ดีและก็ยังมีดึงดูดพลังงานดีๆเนี่ยมาสู่ท่านด้วยเห็นไหมฮีมาไทยเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานจากจักรวาลก็ได้นะคะเป็นพลังงานดีๆหรือถ้าในเรื่องของสิ่งที่ท่านสัมผัสได้เป็นรูปธรรมก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่เช่นกันค่ะ นะคะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีนะคะแล้วก็เบจะให้ท่านดูเทียน ท่านเห็นเทียนไหม นะคะ วิธีการฝึกการเจริญสติไม่ยากนะท่าน ท่านจุดเทียนแบบนี้ละค่ะนะคะท่านจุดเทียนแบบนี้เสร็จแล้วท่านก็จ้องไปที่เทียนนะคะ จ้องอยู่ที่เทียนท่านจะเห็นเทียนเนี่ย เขาไม่ได้อยู่นิ่งๆนะเขาก็มีความเคลื่อนไหวนั่นแหละ ท่านก็ทำจิตใจให้นิ่งให้สงบจ้องไปอยู่ที่เทียนนะคะประมาณ5นาที10นาที20นาทีจิตใจต้องเป็นไงคะจดจ่อกับเทียนนะคะที่เขากำลังพลิ้วไหวอยู่เนี่ยเอาใจไป นิ่งๆนะคะสิ่งนี้คือการเป็นการฝึกสมาธิที่ดีและง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะ นะจะทำให้ตัวท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยทำสิ่งใดก็ตามมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างรวดเร็วเพราะว่าจิตใจนิ่งมีความสงบมีสมาธิแล้วจิตใจก็เข้าสู่ในสิ่งที่ท่านลงมือทำเนี่ย มีการจดจ่อมีความนิ่งเวลาทำสิ่งใดแล้วก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจทำสิ่งนั้นได้นานและมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะคะเอาล่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินอีกหนึ่งก้อนซึ่งอยู่ในตำแหน่งของเมื่อสักครู่นี้นะคะตำแหน่งอริใช่ไหมตำแหน่งอรินี่เห็นไหมบอกเลยว่าท่านเนี่ยมีการฝึกสติมีการฝึกสมาธินะคะอาจจะจากการจ้องเทียนก็ได้ผลงานที่ท่านออกมามีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ย 100% นะคะนี่ท่านดูไพ่สิ เทพไมดาสเลยนะคะ King of Pentacles เทพไมดาสเงินทองเนี่ยหลั่งไหลมาเทมาเลยทีเดียวนะคะหรือท่านใดที่ต้องการในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศก็มีตามมาด้วยเช่นกันค่ะต่อมาเดี๋ยวยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่7ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของปัตตนินะคะ ได้แล้วโอ้โหอันนี้ rose quartz ค่ะ อันนี้รู้สึกเหมือนจะตรงกันกับตำแหน่งของเขาเลยทีเดียวนะคะ rose quartz เนี่ยสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะคะช่วงนี้เนี่ยงานท่านอาจจะยุ่งเยอะงานเยอะงานแยะนะคะท่านต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่คู่ครองของท่านเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิมสร้างความโรแมนติกสร้างความรักนะคะให้กับคนพิเศษของท่านนะ rose quartz มีการดูแลเอาอกเอาใจใส่กันมีการแสดงความรักกันให้มากมากยิ่งขึ้นเพราะในไพ่บอกเลยเป็นไงคะ เนี่ยค่อนข้างจะงานยุ่งงานเยอะงานแยะนะคะความโรแมนติกในเรื่องของความรักเป็นไงน้อยบางท่านเนี่ยไพ่ใบนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าบางท่านก็หึงแสดงความหึงหวงมากจนเกินไปนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าท่านแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ครอบครัวเนี่ยให้ดีแสดงความรักแสดงความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมีความเอื้ออาทรเอาอกเอาใจใส่กันแสดงความรักกันให้มากๆสำหรับท่านที่ยังไม่มีแฟน หินทั้งหินทั้งไพ่นะคะบอกเลยว่าตัวท่านเองมีโอกาสได้แฟน อย่าลืมนะคะลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยงามดูแลเอาอกเอาใจใส่ของตัวเองให้มากๆนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีแฟนก็มีโอกาสได้แฟนสำหรับท่านที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วก็มีเกณฑ์การแต่งงานนะคะ มีเกณฑ์การแต่งงานด้วย นะขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีมังกรด้วยนะคะความรักของท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยอ๋อและสำหรับท่านที่มีหุ้นส่วนมี partner ทางด้านธุรกิจนะคะร่วมทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยนะหุ้นส่วนและ partner ของท่านคนใกล้ชิดสนิทสนมท่านสามารถนำความมั่งคั่งนำความร่ำรวยเนี่ยมาสู่ตัวท่านได้อย่างดีเลยนะคะจะนำพาธุรกิจการงานของท่านเนี่ยไปสู่ รอบโลกได้นะคะแม้ มีการผลักดันมีการสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ต่อมาเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่8ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของมรณะ ได้แล้วนะคะโอ้โหได้ฟูอะไรค่ะชิ้นนี้สวยนะคะท่านผู้ชมฟูอะไรอยู่ในตำแหน่งของมรณะดังนั้นท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของข้อและกระดูกนิดนึงนะคะนะเนี่ยให้หาโอกาสไปปั่นจักรยานว่ายน้ำไปขี่จักรยานเล่นโยคะ เอ็กซ์ไซส์รดน้ำต้นไม้ที่บ้านได้หมดนะคะ หินฟลูออไรด์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์สกัดสารฟลูออไรด์อันนี้ล่ะค่ะมาทำยาสีฟันสวยงามมากเลยนะคะชิ้นนี้สวยๆมีความเย็นมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชม ส่วนในไพ่เนี่ยก็บอกว่าอันนี้อยู่ในตำแหน่งมรณะนะเห็นไหมจะต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวเองเนี่ยให้เยอะๆให้มากๆยิ่งขึ้นนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้ที่มีความรอบรู้ผู้ที่มีความรู้ในด้านที่ตัวท่านมีความสนอกสนใจอย่างเช่นตัวท่านมีความสนอกสนใจในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์มีความสนอกสนใจในเรื่องของภาษาต่างประเทศมีความสนอกสนใจในด้านของการสร้าง เงินให้เกิด การเจริญเติบโตของเงิน หรือการลงทุนในเรื่องของกองทุนทั้งระยะสั้นระยะยาวซึ่งตัวท่านต้องนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องนั้นๆเนี่ยอย่างแท้จริงนะคะซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านใดที่ทำในเรื่องของกองทุนระยะสั้นระยะยาวนะคะในไพ่ ตัวท่านเองมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็ควบคุมดูแลในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยได้อย่างดีเพียงแต่ท่านต้องทำไมคะนำตัวเองเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากผู้ที่เขามีความรู้ในเรื่องนั้นๆอย่างแท้จริงนะคะเดวิลบอกว่าต้อง ระมัดระวังนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่เขามีความรอบรู้ในเรื่องราวเหล่านั้นอย่างแท้จริงนะคะนะเห็นไหมโอ้โหดวงค่อนข้างดีเลยทีเดียวท่านที่เกิดราศีมังกร ต่อมาค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่9ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของสุภะค่ะ โอ้โหได้ฮีมาไทอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้อยู่ในตำแหน่งของสุภะตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีโชคลาภมีโอกาสถูกหวยรวยเปอร์มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะมีเกณฑ์การเดินทางเนี่ยไปเดินทางไกลไม่ว่าจะไปเหนือร่องใต้ไปต่างประเทศและ ปลายทางการพูดคุยการปฏิสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ในปลายทางมีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากปลายทางนะคะจากผู้ใหญ่ที่อยู่ปลายทาง ทั้งหญิงและชายโอ้โหดวงไม่ธรรมดานะเนี่ยดวงของท่านที่เกิดราศีมังกรเรียกว่าดวงดีเลยทีเดียวนะคะน้ำขึ้นให้รีบตักท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูมันมีไพ่อยู่ในตำแหน่งของราภะคราวนี้เรามาดูเรื่องของกัมมะก่อนนะเดี๋ยวไปยิ้มซีคลายใจเลือกไพ่อีกหนึ่งใบซึ่งอยู่ในตำแหน่งของกัมมะ โอ้โหนี่ท่านที่เกิดราศีมังกรคะอันนี้คือซิทรีนซิทรีนบอกเลยว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรท่านใดที่มีการไปสมัครงานใหม่เอาไว้ไปสอบสัมภาษณ์เอาไว้มีโอกาสเรียกตัวเร็วๆนี้มีโอกาสได้ไปปฏิบัติงานในที่ใหม่ๆเร็วๆนี้นะคะและหากท่านจะไปสอบกพ.ท่านจะต้องมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีมีการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของ ความรู้ความสามารถทั่วไป ศึกเรียนรู้ในเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์เลยตั้งแต่ชั้นมัธยมที่1ถึงมัธยมที่6หรือมัธยมที่1จนถึงปวช3ท่านจะต้องศึกษาเรียนรู้ให้แบบแน่นปึกเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษพระราชบัญญัตินะคะข้าราชการใหม่ ทุกท่านที่มีเป้าหมายที่จะเข้ามารับใช้นะคะชาติบ้านเมืองเป็นข้าราชการเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะคะนะและหินซิทรีนชิ้นนี้บอกให้ทราบเลยนะคะว่าท่านที่ต้องไปเป็นลูกสะใภ้บ้านใดนะคะมีโอกาสดีและจังหวะดีเพราะว่าตัวท่านมีโอกาสได้รับความรักความเมตตาปราณีจากแม่ของสามีนะคะเห็นไหมอันนี้ดวงของท่านที่เกิดราศีมังกรนะอันนี้เป็นกงล้อแห่งโชคลาภเห็นไหมตัวท่านก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจาก คุณแม่ของสามีส่วนคุณแม่ของตัวคุณเองนะคะก็มีสุขภาพพลานามัยที่ดีในไพ่บอกว่าคุณแม่ช่วงนี้จะเน้นในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลมากเป็นพิเศษค่ะนะคะส่วนกรรมลาภะนะคะตัวท่านที่เกิดราศีมังกรมีโชคลาภค่ะ ในไพ่ก็บอกเลยว่า สามารถเสี่ยงโชคได้นะคะและในที่นี้เนี่ย ตัวท่านที่เกิดราศีมังกรในช่วงนี้ก็จะได้รับความรักความเมตตานะคะจากทุกๆฝ่ายโดยเฉพาะคนในครอบครัวไปไหนมาไหนก็มีแต่คนอุปถัมภ์อุ้มชูนะคะ และส่วนใบนี้นะคะเป็นในเรื่องของสุขภาพพลานามัยซึ่งท่านที่เกิดราศีมังกรต้องมีความระมัดระวังเกี่ยวในเรื่องของการเป็นหวัดเวลานอนเนี่ยอย่าเปิดพัดลมอย่าตากแอร์นะคะเตรียมผ้าห่มหนาๆไว้ช่วงนี้ฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้วนะคะดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพและต้องมีการควบคุมอารมณ์ด้วยพยายามอย่าหงุดหงิดง่ายนะคะเวลาเราหงุดหงิดแล้วเนี่ยความโชคดีก็จะห่างไกลเราถ้าเราเนี่ยทำจิตใจให้เบิกบานใจอิ่มเอมใจอยู่ตลอดเวลาความโชคดีเขามักจะวิ่งเข้ามาหาเราเสมอ นะอันนี้คือ Four of Cups นะคะส่วนตรงนี้นะคะบอกว่า ตัวท่านเองก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับท่านที่กังวลใจผู้ใหญ่เนี่ยยังคอยให้การผลักดันให้การผลักดันสนับสนุนฉันอยู่หรือเปล่าในไพ่ยืนยันนะคะยังมีการคอยผลักดันคอยสนับสนุนให้ตัวท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยอยู่เรื่อยๆค่ะนะแล้วก็ในเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยให้เหมาะสมอย่าลืมนะคะท่านที่เกิดราศีมังกรปรับฮวงจุ้ยที่บ้านที่อยู่อาศัยให้ดีส่วนใบนี้เนี่ยไพ่เตือนมาทำจิตใจให้เบิกบานใจอิ่มเอมใจอย่าวู่วามใจอย่าใจร้อนทำใจให้ ผ่องแผ้วเอาไว้เบิกบานใจอิ่มเอมใจเอาไว้นะคะโอ้โหเห็นไหมโดยรวมแล้วดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยดวงดีนะคะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียวและเบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรจบลงแล้วเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวไอซ์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์สวีเดนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องคนไทยที่อยู่ในต่างแดนนะคะทุกๆคนทั่วโลกเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านเข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะส่วน LINE ID ของเบยิปซีคลายใจนะคะ BAYTAROT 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 เบยิปซีคลายใจขอประชาสัมพันธ์กับเพื่อนๆนิดหนึ่งนะคะในวันที่ 14 ถึง 27 ธันวาคมนี้สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับ สภากาชาดจัดงานกาชาดออนไลน์โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ www.ngankachad.com แล้วเลือกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เลือกอีกครั้งหนึ่งนะคะเลือกนักพยากรณ์ที่น่ารักน่ารักอย่างเช่นอาจารย์เบยิปซีคลายใจนี่แหละค่ะแล้วท่านก็สามารถได้รับคำพยากรณ์จากอาจารย์เบยิปซีคลายใจเป็นระยะเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะซึ่งมีค่าใช้จ่ายเพียง300 บาทเท่านั้น ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ